เอาไอโยวันนี้เราจะมาสอนพวกมึงนะ Lube Stabilizer กัน เรื่องการ Lube Stabilizer มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากแต่หลายๆคนมักจะมองข้ามเพราะว่าคิดว่า Lube Switch เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญกว่า feeling ที่ได้การ Lube Switch กูดีกว่ากูช่างแม่ง Stabilizer มึงคิดผิดนะเพราะฉะนั้นกูจะมาสอนไม่ค่อยละเอียดหรอกแต่ว่ากูว่าสอนแล้วกันมึงไปดูคลิปที่ละเอียดละเอียดกว่านี้ก็ได้แต่กูสอนเบื้องต้นให้มึงเข้าใจพอทำได้ก็พอ ขั้นตอนที่แรกนะมึงก็ ถอด keycap ออกก่อน กูจะมา lube แค่โชว์ให้มึงแค่ space bar นะ เพราะว่า space bar แม่งดูง่ายสุดแหละ ไออันอื่นกูไม่ให้มึงดูหรอก นะกูขี้เกียจเหมือนกัน ถอด keycap ออกมาเสร็จปุ๊บนะ สำหรับพวกมึงที่แม่งใช้คีย์บอร์ดhot swap อ่ะมึงโชคดีหน่อย มึงถอดง่าย ส่วนคนที่ใช้ เขาเรียกว่าอะไร บัตรกี PCB ที่บัตรกียึดกับสวิตช์นะ ก็เสียใจด้วย มึงอาจจะต้อง ถอดคีย์บอร์ดแล้วพลิกหลัง CB มา desolder หรือเอาตะกั่วบัดกรีออก เอาสวิตช์ออกแล้วถึงมึงจะ lube stabilizer ได้นะ แต่สำหรับกูก็คือ hot swap เพราะฉะนั้นกูจะดึงสวิตช์ออกมาเลยแล้วกัน ดึงสวิตช์ออกมาเสร็จปุ๊บ เราก็แค่ดึง stabilizer ออกมาเลยstabilizer ที่กูติดคีย์บอร์ดก็คือ plate mount นะ plate mount ก็คือมันยึดกับ plate มันจะไม่ยึดกับ PCB นะ มันก็เลยจะง่ายกว่าหน่อยแป๊บหนึ่งนะ โอเค หลังจากที่ได้อุปกรณ์ในการแงะstabilizer plate mount มาแล้วนะ กูแนะนำให้เป็นไขควงแบนแล้วกัน อันเล็กๆหน่อย เพราะว่ามันจะทำง่ายหน่อยstabilizer plate mount นะ มันจะมีแง่งตรงนี้อยู่นะครับ ที่มันเป็น กดได้ มันก็ นิ้วประคอง แล้วมึงก็กดงัดขึ้นนะ อาจจะแน่นหน่อยนิดนึง ไม่ต้องไปกลัวหรอกมันไม่พังหรอก อึ๊บอ่ะ พอได้มาอันนี้คือเสร็จข้างนึงละแล้วก็อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกัน ดันเข้าไปแล้วก็ใช้นิ้ว support ก็ช่วยงัดขึ้นนะฮึบ ระวังไขควงมึงไปโดน keycap ด้วยกัน ไม่งั้น keycap มึงจะเป็นรอยได้ เสร็จปุ๊บ เราก็ ค่อยๆเอา วายลอดเข้ามาฮึบ ก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ก็คือเป็นstabilizer ของ space bar นะโอ้ยโคตรเขินเลย เสร็จปุ๊บกูก็จะมาสอนวิธีการ disassemble stabilizer นะก็ง่ายๆเลยแค่2 step ก็คือ step แรกก็คือ มึงจับอย่างนี้เข้าหันแล้วก็หมุน 90 องศาหันหาตัวเองปุ๊บ มันก็จะ เปาะให้มึงแล้วมึงก็ ค่อยๆดึงขึ้นออกมา แค่นี้เอง ก็ step ที่2ก็คือไม่มีกูหลอกมึงก็คือแม่งมีแค่ step แรกนั่นแหละ มึงก็ อย่าไปยุ่งอะไรกับมันนะอันเนี้ยอย่าไปยุ่งอะไรกับมัน มึงก็วางไว้ที่ไหนก็ได้ให้มันคงอยู่สภาพเดิมนะ แล้วเราก็จะมาทำตรงนี้ก่อน แนะนำว่าอย่า เอาอันนี้ออกเป็นฝั่งที่2เพราะว่ามันจะจับยากมันจะเลอะเอาตรงนี้มันจับได้เยอะ พอได้มาอย่างนี้มึงอาจจะมี pre-lube ตรง Y นะสำหรับ Stabilizer สมัยนี้ก็จะมี P loop นะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้เช็ด P loop ออกก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ทับกับ lube ที่เราใส่แล้วมันก็จะเสียงแบบว่า มันไม่ใช่ lube เดียวกันเนาะมันผสมกันมันก็ไม่ดี เช็ดออกมา เช็ด lube มาเสร็จปุ๊บ พอมันสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ เราก็ทำการ lubricant ได้เลย ซึ่งผมหา lubricant ก่อนแป๊บนึง เฉย อันนี้ก็จะใช้อันนี้นะGPL 205 G0 บอกออกมา ใช้อะไรก็ได้ แต่แนะนำเป็นไอ้นี่นะ Dielectric Grease มันจะเหมาะสำหรับการ lube stabilizer มากกว่าพวก 205 G0 นะ 205 G0 มันระเหยเร็วเกินไปหน่อย แต่ก็เท่าที่เรามีเนาะ วิธีการ lube wire ก็ง่ายๆเลย มันก็แค่จุ่ม จุ่มมาแล้วมึงก็พาบไป จุ่มมาแล้วพาบไปอย่างเงี้ย Lube ตรง corner มันด้วยนะ มันจะได้แบบว่า มันเป็น contact เหมือนกัน แบบว่ามันเป็นตรงที่มันเป็นจุดสัมผัสเหมือนกันนะ มันเป็นหน้าสัมผัสของพลาสติก เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้พวกมึง lube ตรง corner ตรงนี้ด้วย ประมาณแบบว่า สัก 5 มิล ถึง 10 มิล ไม่ต้องไปงกนะ stabilizer อ่ะยิ่งเยอะยิ่งดี สำหรับ stabilizer แต่ถ้าเกิดมึงเยอะเกินไปตังค์มึงจะไม่ดีนะกระเป๋าตังค์มึงอาจจะหด เอาเท่าที่ควรแล้วกัน พอมึง lube มาเสร็จปุ๊บ มึงจำได้ไหมที่กูบอกว่าอย่าไปยุ่งอะไรกับ housing อ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่งจะยากลำบากสำหรับพวกมึง เพราะฉะนั้นกูเลยอยากให้พวกมึงไปยุ่ง มึงจำตอนที่ disassemble ออกมาได้ใช่ไหมก็คือเราบิด มา 90 องศาเราก็ดึงออกทำเหมือนเดิมแต่ว่า เป็นแบบ reverse นะ ก็คือเราสวมใส่ไป มึงสังเกตว่าสวมใส่เนี่ยมันจะยากนิดหน่อยเพราะว่ามันมี 2 รูให้ที่มึงเลือกใส่ มึงต้องใส่รูล่างนะครับ ใส่รูล่าง ไม่งั้นมันจะใช้ไม่ได้ มึงไปเผลอใส่รูบนนะ ใส่รูล่างไปเสร็จปุ๊บ แล้วมึงก็ clip in เข้าไปเลย หักมา 90 องศาแล้วคลิปเข้าไป แค่นี้ ข้างหนึ่งของ stabilizer มึงทำการ lube เรียบร้อย แล้วมึงก็ทำอีกฟากหนึ่ง stabilizer ทำเหมือนเดิมเลยบิด 90 องศาปุ๊บ ดึงขึ้นมา มีแค่ขั้นตอนเดียว housing อย่าไปยุ่งกับมันวางไว้ แล้วมึงก็เช็ด lube ออก เช็ด lube ออกเสร็จมึงก็เติม lube แล้วมึงก็ใส่ทำแค่นี้แหละครับ ง่ายๆทำโชว์เลย สบายสบายมันจะมีพวก mod ที่แบบว่า เป็นการ wire balancing ด้วยนะ แบบว่าทำให้ ไอ้ลวดเหล็กเนี่ยมันสมดุลแบบมันเท่ากันอะแบบเนี้ยแบบ แต่กูไม่ทำนะ เพราะว่ามันเอาตรงกูขี้เกียจแหละ เพราะว่ามันทำยาก กูยังทำไม่คล่อง แล้วไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะแบบ โอ้ยพี่ใส่ไปอย่างงี้ โอ้โห lube เยอะเกิน มันจะแบบว่า mushy หรือเปล่า มันจะหนืดหรือเปล่า ไม่ต้องไปกลัว เพราะว่าถ้าเกิดหนืดมันก็กด space bar ย้ำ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 กด stabilizer ย้ำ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 ไปนะ ตอนที่มึงประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็หายหนืดให้มึงเอง เพราะว่ามันระเหยไวมากไอ้พวกจาระบีพวกเนี้ย มันจะมี2รูใช่ไหมมึงก็ใส่รูล่าง รูล่างเสร็จปุ๊บ ใส่ให้สุดนะ ใส่ให้สุด ใส่ให้สุดเสร็จปุ๊บแล้วก็ clip in เข้าไปเลย นี่ เป็นเสียงเปาะ เอ๊ะก็ได้แล้วครับ lube หนึ่งตัวเสร็จแล้ว แค่นี้เอง housing ส่วน housing เนี่ยกูว่า สมัยนี้มันก็มี pre lube ของ stabilizer อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้น housing เนี่ยกูคิดว่ามันก็น่าจะ pre lube มาให้แล้วแหละ housing ถ้าเกิดไป lube เพิ่มมันก็ ไม่ได้ช่วยอะไรมากสำหรับเรื่องของ smoothness หรือว่าเรื่องของเสียงนะเพราะฉะนั้นกูจะปล่อยผ่านไปก่อน แล้ววิธีการใส่ประกอบเข้าที่เดิมแล้วก็ ซ้อนมันไปอย่างนี้ แล้วอ้อมใต้อ้อมใต้ นะ พออ้อมใต้สุดเสร็จปุ๊บแล้วก็ ใส่ทีละฝั่งปึ๊บใส่ฝั่งนี้ก่อน แล้วก็ใส่ฝั่งนี้ก่อน เรียบร้อยแค่นี้ก็เสร็จแล้วมึงก็ใส่สวิตช์ที่มึงถอดมาของมึง แล้วมึงก็ เรียบร้อยแล้วสำหรับ stabilizer แค่นี้ก็เป็นการ lube Bicant ของ stabilizer เรียบร้อยนะ ก็แล้วแต่คีย์บอร์ดของพวกมึงเลยว่าจะทำเพิ่มอีก 3 ตัว หรืออีก 4 ตัว ก็ไปทำให้มันครบๆ มันจะได้เสียงดีขึ้น แล้วเราก็ไปฟัง sound test กันได้เลยว่า before after มันจะแตกต่างกันขนาดไหน